เห็นอะไรทุกคน เป็นงูลอกคราบไว้ เจอปะ บนพื้นนี่แหละนั่งบนน้ำนะแต่ว่าเก้าอี้ตั้งตัวหนึ่ง เฮ้ย เชี่ยเนี่ย พี่ ใครวะ เฮ้ยผู้หญิงนี่ผู้หญิง ผ้าถุงดำ นางห้อยขามีผ้าสีขาว ผ้าที่ไหล่ทุกคน นี่นะเดี๋ยวผมจะ รอดูตรงนี้ก่อนทุกเฮ้ย ต้นไม้เขานั่งทุกคนดูซากไม้เขานั่งดิ ดูซากไม้เขาเรียกผมเขาเรียกผมเหรอ เขาเรียกผมเหรอ พี่ดูซากไม้ที่เขานั่งดิพี่ สวัสดีครับผมก็กราบสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยผมแฝดใหญ่นะทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็ มาจุดที่เป็น ลำพาชี ซึ่งผมเองก็ไม่เคยเข้ามาโซนนี้มาก่อนนะเป็นลำพาชีที่ ก็ไม่ไกลจากหมู่บ้านมากเท่าไหร่ ผมตั้งใจมาที่นี่เพราะว่า อยากจะมาหาที่มันยังไง จุดพักผ่อนแล้วก็มาดูพื้นที่ไว้ให้นางดวงดีให้แม่นางดวงดีมาพักผ่อนรีแลกซ์ร่างกายแล้วก็อยากจะหาที่ร่มๆเย็นๆให้นางได้มายังไงอะ นั่งชมบรรยากาศแล้วก็เหมือนเป็นที่แคมปิ้งก็ว่าได้นะ ตอนนี้ ผมเองก็ อยู่บริเวณข้างๆลำพาชีแต่ผมจะลงไปหาลำพาชีแล้วก็เดี๋ยว ผมจะเดินไปเรื่อยหาจุดที่เหมาะสมกับการตั้งแคมป์แล้วก็อย่างที่บอกครับผมมาก่อนเพราะผมอยากมาดูเส้นทางก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้างลำบากไหมหรือมีใครมาแบบพลุกพล่านแถวนี้หรือเปล่านะผมไม่อยากให้นางเจอใครมากมายเพราะอาจทำให้นางกลัวหรือว่านางอาจจะไม่ส่วนตัวเท่าไหร่ ซึ่งผมเองตั้งใจมาที่นี่เพราะ อยากหาที่พักผ่อนเหมือนกัน นะผมเลยมาคนเดียวก่อนมาดูพื้นที่ก่อนว่ามันโอเคไหมมันเหมาะสมไหมมัน เหมาะกับการมาพักผ่อนหรือเปล่าแต่ตรงเนี้ยผมคิดว่าเงียบพอสมควรนะ รู้สึกว่าหลังผมมันโดนหมามุ้ยหรือเปล่า คันมากๆเลยผมอาจจะถอดเสื้อตอนที่เดินเปิดกล้องหลังนะเพราะถ้าเปิดกล้องหน้าถอดเสื้อผมโดนแบนแน่ๆ <coughs> เดี๋ยวครับฝากพี่ FC เป็นกำลังใจแล้วก็ขอให้ผมเจอที่เหมาะสมกับการ ตั้งแคมป์แล้วก็พาดวงฤดีมาที่นั่นกันเพราะว่าถ้ามีจุดที่มันเหมาะสมจริงผมก็อยากจะถ่ายคลิปให้พี่ FC ได้เห็นแล้วก็ อยากให้ดวงฤดีเองได้เจอที่สวยๆแล้วก็ทำเลดีในการพักผ่อนจิตใจแล้วก็พาพ่อแม่นางมาก็ได้ทุกคนนะก็อย่างที่บอกฮะ ถ้าเจอก็ดีถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรถือว่าผมได้มาพื้นที่ใหม่ๆบ้างนะ ไปทุกคนเดินทางไปหาพื้นที่ สวยๆอย่างที่ผมบอกกันนะกัน ทุกคนดูพื้นที่รอบๆที่ผมกำลังหาจุด ที่จะไปนั่งชิวๆนะ ถือว่าพื้นที่ต้นไม้ใหญ่เยอะดีทุกคน แล้วก็ผมว่ามันก็น่าพักผ่อนพอสมควรนะ ดูสิ เดี๋ยว จะลงไปเดินหาดู ริมๆขอบๆนะ ว่าตรงไหนสามารถปรับพื้นที่เล็กๆน้อยๆแล้วก็ ทำเป็นที่พักผ่อนได้ นกอะไรวะ ตัวเบลอเลยทุกคนเมื่อกี้มันเหยี่ยวพี่บินออกมาฝั่งนู้นถ่ายไม่ทันนะขอเสียดายมากเลย เป็นเหยี่ยวเลยอะ รอบพื้นที่สวยมาก คือผมไม่เคยมาที่นี่มาก่อนนะบอกเลยว่า ถึงจะอยู่แบบไม่ไกลจากหมู่บ้านผมมากเท่าไหร่ก็ตาม แต่ผมเองก็ไม่ค่อยได้มาที่นี่เท่าไหร่ทุกคน ถามว่าเคยมาแต่มาไม่ถึงนี่ก็ว่าได้ ผมมาไม่ถึงนี่นะเพราะว่าอย่างที่บอกครับ มันเป็นจุดที่ค่อนข้างจะ ยังไงนะ นิ่งสงบ จนเกินไปจนไม่ค่อยมีใครอยากเข้ามานะ มันเงียบสงบจนเกินไป เสื้อผมคันมากไม่รู้โดนหมากมุ้ยมาหรือเปล่ามันคันยิกยิกยิก ใส่ไม่ได้นะตอนนี้ผมถอดเสื้อไปแล้ว บอกเลยว่าคัน น้ำค่อนข้างจะนิ่งๆไม่ค่อยไหลเชี่ยวเท่าไหร่ แต่น้ำใสพอสมควรนะไม่ได้ใสมากขนาดนั้น แต่ก็พอมองพวกปลาพวกพื้นเห็นอยู่ มันเจอปลาปะ เจอไหม ทดสอบสายตากันหน่อยครับว่าใครเจอปลาบ้างคอมเมนต์มา เจอไหม ผมไม่เจอหลายตัวเลยอะ ใช่ปะ เนี่ย มีปลาแหวกว่ายอยู่นะ ก็ถือว่าน้ำใสพอสมควรแล้วกัน ลองเดินเรื่อยๆนะเพื่อไปหาจุดที่เหมาะสม ตรงนี้มีเศษขยะลอยมาเยอะมากเลย ไม่รู้ว่าลอยมาตามที่แบบช่วงที่น้ำขึ้นหรือเปล่านะทุกคนดูดิ มีรองเท้ามีขวดน้ำมีเศษพลาสติกนะ ผมเก็บมาเก็บข้างๆบกดีกว่าเพื่อ รักษาสิ่งแวดล้อมไว้ให้นานที่สุดให้ดีที่สุดดีกว่า ผมก็ช่วย สัตว์น้ำบาง ประเภทที่อาจจะทำให้คนเดือดร้อนได้นะ เก็บข้างบนก่อนนะคอยไปเคลียร์ คอยไปตามเก็บอีกทีนึง อันตรายกับพวกสัตว์น้ำนะทุกคนบอกเลย หมดละ ว้าวคนจะปลาไหม ลูกปลาแหวกว่ายกัน โอ้สาหร่ายเยอะมากเลย ถือว่าพื้นที่สวยมากเลยพี่ FC ดิ โอเคนะพื้นที่โอเคมากเลย ทุกคนครับมันจะมีคนมา ตกปลาหรือเปล่าเป็นพวกชาวบ้านหรือเปล่า ตกปลาเหรอ ใช่ปะ มีคนมาตกปลาใช่ปะสองคนนะ ก็อย่างที่บอกฮะนานๆจะมีคนโผล่มาทีนะ ไม่ใช่ว่าจะมีกันประจำประจำผมเพิ่งจะเจอตั้งแต่เข้ามา มันมาตีปิ้นหรือเปล่า ใช่ไหม ตกปลาไม่รู้ตกแบบไหนนะตีปิ้นเหรอผมก็เรียกไม่ถูกนะ ก็ไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะนานๆจะ ออกมาทีนึงจะโผล่มาคนสองคนนะ แต่ผมลงไปข้างล่างอีกไปดูข้างล่างว่า มีพื้นที่สวยไหมอย่างเงี้ยทุกคน ผมไม่รู้ว่าเขาตกปลาเขา ชอบแบบ ในการได้ลุ้นได้อะไรหรือเปล่า ไปกันต่อดีกว่า เดินทางต่อนะ ถือว่าน้ำใสเลยพี่ สวยเลย ข้างล่างน้ำเหมือนเชี่ยวมากขึ้นนะทุกคนเจอปะ เชี่ยวมากขึ้น แล้วก็เหมือนเป็นสเต็ปน้ำมาตื้นมากขึ้น อยากจะเดินลงไปมากเลยแต่ผมต้องถอดรองเท้าก่อนถุงเท้าก่อน ไม่เป็นไรเปียกไปเลย มาเปียกแล้วกลับไปซักแล้วกัน คนตกปลาคุยกันนะ อุ้ยดอกไม้สวยมากพี่ ดอกของผักตบนะพี่อุ้ย เพิ่งจะได้เจอทุกคน นี่นะผมไม่ค่อยได้เจอบ่อยนะ มันก็มีดอกเดียวนะทุกคนจุดอื่นไม่มีนะ ดูดิ สวยพี่สวยมากเลย ยังอินเสิร์ตไว้หน่อย ดูดีอะทุกคนดูดิ น้ำใสมาก น่าไปแล้วทุกคนน่ากลับแล้ว เหลือคนเดียวแต่มันน่าจะกลับแล้วทุกคนไม่น่าอยู่นานเพราะว่าเห็นพวกผมอยู่นี่นะ เห็นผมยืนอยู่นี่เขาเลยแบบเหมือน <laughs> เกรงใจผมหรือเปล่า มีปลาเหรอวะอยากรู้เหมือนกันปลาก็ไม่ใช่จะเยอะไม่ใช่ตัวใหญ่ตัวนิดนึง น้ำใสมาก นี่คือผมให้พาพี่ซี ไปชมวิวในตัวนะทุกคนเฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เสียงเหมือนใครกรีดร้องไห้สักอย่าง ตรงนี้จะมีอะไรสิ่งลี้ลับหรือเปล่า ไม่น่ามีพี่ผมอาจจะคิดเองก็ได้นะไม่น่ามีอะไร ไปดูข้างล่างกันต่อดีกว่า สดชื่นมากกับน้ำทีทุกคนบอกเลย พี่ครับ เห็นสวยมากอะผมอยากไปนั่งกลางหินแล้วก็ให้พี่ได้เห็นบรรยากาศรอบๆนะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เสื้อผมคันนี้ผมไม่ตั้งใจจะโชว์นะเสื้อมันคันมากจริงๆ ผมเลยต้อง เอาผ้าออกมาคลุมไว้เฉยผมใส่ไม่ได้ใส่แล้วมันคันมากจริง เห็นอะไรอะทุกคน โดนอะไรอะเหม็นจัง เหม็นมากเลยอะ ไม่รู้กลิ่นอะไรทุกคน เหม็นมากๆเลย เดี๋ยวซักเสื้อทุกคนนะ เสื้อได้ไม่คัน น้ำใสมากทุกคน น้ำโคตรใสเลยอะ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวข้างล่างมีจุดที่สามารถนั่งได้อยู่นะจะพาพี่ซีดูกันต่อดีกว่าไป พี่น้ำสวยมากนะทุกคน คือดูดีอะทุกคนเอาง่าย นี่ราบรื่นดีมากเลยอะ เฮ้ยตรงนี้น่านั่งมากพี่ ตรงเนี้ยทุกคน นี่เจอไหม น้ำเป็นสเต็ปไปเจอไหมแล้วตรงนี้น้ำไม่ลึกทุกคนเจอปะ เดินสบายพี่นะก็นั่งเอาเก้าอี้ตั้งแคมป์ใช่ปะมานั่งได้เฮ้ย ตรงนี้เหมือนมีใครทำ เป็นที่นั่งไว้หรือเปล่า เข้าใจไหม เนี่ย มันเป็นที่นั่งไว้ทุกคนหินมีการวางเรียงกันไว้สวยมากเลย มันดูน้ำไหลสวยมากพี่ ว้าว ก็ให้พี่ได้เห็นน้ำมันเหมือนกับผมนะแล้วก็ สัมผัสความธรรมชาติที่สุดๆจริงๆ อะไรวะเนี่ย คราบงูนี่ว่ะ คราบงูพี่เป็นงูลอกคราบไว้ ใช่ปะ ใช่งูลอกคราบไว้ อ๋อคนตรงนี้โอเคตรงนี้โอเค สวยสวยสวยตรงนี้สวยได้เลย ลองนี้เหมาะเอาเก้าอี้แคมป์มานั่งตั้งไว้แล้วก็นั่งแช่ขายน้ำอะไม่ต้องนั่งพื้นบนพื้นก็ได้นั่งบนน้ำแต่ว่าเก้าอี้ตั้งตัวหนึ่ง เฮ้ย เชี่ยเนี่ย ใครวะ เฮ้ยผู้หญิงนี่ผู้หญิง ผ้าถุงดำ นางห้อยขามีผ้าสีขาว ผ้าที่ไหล่ทุกคน เฮ้ย ใครวะ ใครนะ ไม่รู้ว่าเจอผมหรือยังแต่ผมมาเจอเขาแล้วพี่ ใครวะ มีไหมเดี๋ยวผมจะ รอดูนี้ก่อน เฮ้ย ต้นไม้ที่เขานั่งทุกคนดูซากไม้ที่เขานั่งดิ ดูซากไม้เขาเรียกผมเขาเรียกผมเหรอ เขาเรียกผมเหรอ พี่ดูซากไม้ที่เขานั่งดิพี่ ดูซากไม้ดิ ทุกคนดูซากไม้ดิ ต้นใหญ่ไหม เฮ้ยไม้ตะเคียนเปล่า พี่ตะเคียนเปล่าทุกคน พี่ตะเคียนหรือเปล่าพี่ จุดที่เขาอยู่คือเป็นจุดที่อยู่บนต้นไม้ต้นใหญ่ต้นหนึ่งนะ แต่ไม่รู้ว่า อยู่มากี่สิบปีหรือกี่ร้อยปีนะน่าจะมีอายุนานพอสมควรนะ ใช่ปะวะ เดี๋ยวผมขอไปดูใกล้ๆทุกคนนะ ใกล้ๆไปดูใกล้ๆทุกคนเดี๋ยวผมจะอ้อมฝั่งนู้นเพื่อไปดูทุกคนนะ เขาจะยังเรียกผมอยู่หรือเปล่าวะ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เมื่อกี้นั่งอยู่นี่ เฮ้ยคนผมไม่ตาฝาดนะ ในกล้องก็เห็น เมื่อกี้นะผมนั่งบนตอไม้นี่เลย เอ้า แต่แม่งต้นใหญ่จริงต้นไม้ต้นเนี้ยต้นโคตรใหญ่เลยอะ ต้นใหญ่มากทุกคน เฮ้ยไปไหนวะ เมื่อกี้ผมนั่งอยู่นี่ทุกคนผมเห็นจริงๆ ตรงนี้น้ำลึกซะด้วยทุกคน ตรงนี้น้ำลึกนะ จะข้ามไปก็ข้ามไปไม่ได้พี่ แล้วยังผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใครวะ ถ้าเขาเป็นแม่ตะเคียน ผมไม่ได้มาลบหลู่หรือว่ามาทำให้เขาแบบต้องมาโกรธหรืออะไรนะผมแค่บังเอิญมาเจอเขาผมตั้งใจมาหาที่พักนะทุกคนนะ ผมไม่ตั้งใจมาลบหลู่มาท้าทายสักอย่างนะผมตั้งใจมาหาที่พักแต่ผมบังเอิญจริงๆมาเจอเขาพี่เฮ้ยไปไหนวะเนี่ยต้องเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้พวกเล็กฟังคนเดี๋ยวเราจะมาอีกมาดูว่าเขาอยู่นี่หรือเปล่านะทุกคนนะเสียงมันคนตกปลากลับแล้วทุกคนนะถึงว่าทุกคนผมว่าไม่กล้ามาที่นี่แน่ๆเลยคนตกปลาเพราะว่าตรงนี้อาจจะมีสิ่งที่มันคิดไม่ถึงหรือเปล่าอาจจะมีสิ่งแบบนี้หรือเปล่าสิ่งลี้ลับมันถึงไม่อยากมาหรือเปล่าเพราะสังเกตทุกคนตรงเนี้ยพื้นที่มันน่าตกปลามากกว่าข้างบนนะแต่มันไม่มานะผมว่าจะมีส่วนที่อาจจะเจอของนี้หรือเปล่าแม่ตะเคียนอาจจะอยู่นี่ก็ได้ทุกคนนะหรืออาจจะเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่แม่ตะเคียนหรือเปล่านี่มันน่าคิดนะทุกคนนะแล้วผมก็ตกใจที่เจอเอาตรงตกใจมากพี่เผลอๆอยู่คนหันมาเจอผมก็ตกใจนะทุกคนครับผมว่าผมต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะเพราะตอนนี้ผมออกมาจุดนั้นละผมคิดว่าต้องมีอะไรสักอย่างที่อยู่ที่นั่นถ้าไม่คนก็ผีถ้าไม่ผีดีก็ผีร้ายมีสองอย่างนะที่ผมคิดไว้และผมคิดว่าเป็นปริศนาอยู่ซึ่งจุดนั้นเป็นจุดที่ผมไม่เคยมาก่อนแล้วมาเจอแบบนั้นผมก็ตกใจนะทุกคนนะคือผ้าถุงสีดำผ้าเหมือนเป็นผ้าปิดบ่าไว้อะปิดไหล่ไว้อะสีขาวผมยาวนะแล้วก็นั่งนิ่งมากแล้วก็มีกวักมือนะกวักมือเรียกผมไม่รู้ผมว่าถ้าไม่คนก็ผีอะสองอย่างเลยพี่ผมมั่นใจเลยนะคือตอนนี้ผมยังสงสัยว่าทำไมเขาถึงอยู่ที่นี่ถ้าเป็นผีนะหรือต้นไม้ต้นนั้นมีความผูกพันอะไรกับเขาหรือเปล่านะทุกคนซึ่งผมก็คิดอยู่หรือเป็นต้นตะเคียนที่โค่นลงมาจากป่าลึกในป่าลึกๆเลยอะโค่นลงมาแล้วไหลตามน้ำมาหรือเปล่านะก็ฝากพี่ FC คอมเมนต์บอกกันได้หรือว่าอยากจะให้ผมมาอีกไหมคอมเมนต์บอกได้นะทุกคนนะผมเองก็อยากจะพิสูจน์เหมือนกันว่าหญิงสาวดังกล่าวคนนั้นนะเป็นใครกันแน่เป็นคนหรือเป็นผีถ้าเป็นคนทำไมหายไปได้ไงไวจังผมเพิ่งจะเดินผ่านต้นไม้ต้นนั้นมาปุ๊บจะออกมาดูอีกฟากหนึ่งเอ้าเขาก็หายไปเลยนะทุกคนนะไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับมาอีกแน่นอนผมอยากรู้ว่าเขาเป็นใครกันแน่จริงๆนะซึ่งมันเป็นปริศนาอยู่ถ้าเป็นต้นตะเคียนจริงผมอยากจะทำบุญอยากจะเอาน้ำนงน้ำแดงมาถวายนะโอเคฝากพี่ซีเป็นกำลังใจรอติดตามกดไลค์กดแชร์ทีพบกันคลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับ